คือส่วนใหญ่ที่กินตอนแรกเลยนะเขาไม่เชื่อว่าทำจากถั่วเขียว ถ้าเกิดพูดถึงปีนี้เนี่ยเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยน่าจะประมาณเกือบ ห้าร้อยพันเปอร์เซ็นต์เลยเพราะว่ามันโตแบบก้าวกระโดดมากๆครับ ผมอบทัศสินอินทานนท์ครับเฟรนช์ฟรายของเราเนี่ยเราทำมาจากถั่วเขียวนะเจ้าเดียวของประเทศไทยแล้วก็ถั่วเขียวปลอดสารเคมีทุกเมล็ดครับลูกค้ากินแล้วก็ชอบแล้วก็ว้าวแล้วก็ซื้อกลับซื้อเป็นถุงกลับไปทำที่บ้านก็มีเยอะแยะเลย เรามี flagship store ที่เซ็นทรัลเวสเกตแล้วก็ในปีนี้ครับจบปี หกเจ็ดเนี่ยเราก็จะมีสาขาทั้งหมด ห้า สาขาเป็นสาขาของแบรนด์ของ ZENFRY ทำเองครับผมคือจริงๆ ตอนแรกเลยเนี่ยตั้งชื่อว่ามิสเตอร์เซนมิสเตอร์เป็นคำที่ใครก็ใช้ได้ จนมีโอกาสได้เข้ามารู้จักกับกรมทรัพย์สินทางปัญญา ก็เลยมาปรึกษาว่าเอ๊ะชื่อไหนมัน strong ไม่ strong ก็เลยได้ปรับกันมาหลายชื่อจนใช้คำว่า ZENFRY ครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยเราได้ TRADEMARK แล้วนะครับ แล้วก็ได้จด Mark ติดโปรโตคอลก็จะพาแบรนด์ ZENFRY ออกไปขายทั่วโลกตาม passion ของของเราครับ